พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบักแตงโมใหญ่พี่น้องเขาเจ้าปลูกไว้ง่ายๆปลอดสารใหญ่ก็ใหญ่โพด มาเบิ่งหญ้าในก็เลยมาเห็นแตงโมก็มาส้มแตงโมก่อนพี่น้องโอ้ยแตงโมอีหยังมาเป็นตาสะอ่อนแท้พี่น้องเอ้ยแนวเฮาบ่ได้เฝ้าคือว่านแหละ พออยากมาตัดเขาก็มาตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าในจะหญ้าในผู้ใดอยากได้พันธุ์หญ้าในมาเด้อจ้ะเด้อ มาตัดเอามามาบอกเด้อบ่ให้มาตัดเอาเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้มาตัดเอาโดยพยาการพี่น้องหญ้าในเสียจ้ะพี่น้องหญ้าในเสีย แห้งแล้งหลายก็มาสูบน้ำใส่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาสูบน้ำใส่แล้วก็มาพ้อคนลักหญ้าฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้แจ้งเตือนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มาสูบน้ำใส่หญ้าในหญ้าในหม่องนี้สิต่อสวงเด้อพี่น้องงามงาม มีคนมาเอาหญ้าในเอาบ่บวกพี่น้อง เอาแต่ว่าเฮาซื้อมาเนี่ยเฮาก็ปลูกได้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คันมาเอามาเอาเปียเมือดให้แหมพี่น้อง เอาเอาเกินเหตุโพด แนวเฮาบ่ได้เฝ้าคือว่านแหละ พออยากมาตัดเขาก็มาตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าในจะหญ้าในผู้ใดอยากได้พันธุ์หญ้าในมาเด้อจ้ะเด้อมาบอกเด้อบ่ให้มาตัดเอาเด้อจ้ะเด้อ น้องหญ้าในเสียจ้ะพี่น้องหญ้าในเสีย นี่ มันตัดเอาเกินเหตุโพดพี่น้องเอาหลายโพด เอาจนสิหมดให้ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งบักแตงโมเด้อค่ะเด้อ แตงโมตาเดียดปลูกอยู่ข้างหน้านี่งามงามพี่น้องเบิ่งดู มีแต่ลูกงามๆพี่น้องพุ่น ผู้ใดอยากกินแตงโมมาซื้อน้ำตาเดียดเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าบ่ทันได้รู้ว่าเราเปิดขายบ่ใกล้สิได้ขายแล้วเด้ออีกสี่ห้ามื้อก็สุกแล้วพี่น้อง พุ่น มีแต่ลูกใหญ่ๆแตงโมตาเดียดพุ่น ผู้ใดอยากซื้อก็มาซื้อน้ำเล่าเด้อจ้ะเด้อ งามหลาย ก็ปลูกไว้นี่บักทั่วกับแม่นบักอื้อกับแม่นพี่น้องแต่ว่าได้ผลกับบักแตงโมนี่แหละดกขนาดพุ่น แตงโมแล้วดกดกพี่น้อง แตงโมตาเดียดไหมเรานอนเฝ้าอยู่นี่เด้อจ้าผู้ใดสิมาลักลักบ่ได้เด้อจ้าเด้อ แถวนี้กำลังสิเริ่มเป็นหน่วยพูนอยู่พุ่นเป็นหน่วยแล้วเต็มแล้วพี่น้อง บักทั่วบักอื้อบักอื้อก็เป็นลูกแล้ว ลงพาลงไปเบิ่งบ่ได้พี่น้องสิ เห็นบ่ บักแตงโมจ้ะบักแตงโมงามหลาย งามหลายงามหลาย พ่อตาเดียดคือบ่เอาน้ำเขาเนาะนี่เนาะ หรือมันสิตายเอาน้ำเขาหลายมันสิตายเจ้ะ โอ้บ่ได้ย่างมาเบิ่งแกเทียเนาะมากก็ได้ มองนี่บักแตงโมผู้ใดอยู่
ลูกเล่าหั่นละ
พ่อตาไปใส่
ข้างก็สิว่าน่ะ
นี่เด้บักแตงหั่นน่ะ
เออก็บักแตง
บักแตงแก้บักแตงหน่วยอยู่ใส่ละบัดนี้เขาเอาไปขายหมดแล้ว
นี่ให้พ่อได้ทุกมาใหม่บ่เนี่ย
แล้วเก็บตอนเช้าซุมือมั่งเนี่ย
เออพี่อาไปขาย
เอานมเด้อ เอานมสดเด้อ เออนมสด มาสีด มันจังหน่วยเป็นดีจับดีงาม ปลูกปลูกปีนั้นนมสด บ่แม่นเราเก็บแต่เช้าละบ่เนี่ยบักเตียงพี่น้องบักเตียงเตียงน้อย
ขึ้นหน่อยๆไปจังหน่อยแล้วก็สิพ่อซุปมาใหม่
ห้าหกหน่วยพอแล้ว เราเก็บแต่เช้าแล้วเนี่ย
พี่อาไปขายแล้ว
เออ บักเตียงสดบักเตียงสดสดคนก็ซื้อดีแล้ว
พุ่นอะไรอยู่พุ่นกำลังขึ้นข้าง ของแม่กำลังจอหน่วย
อันนี้ไม่ย่างสนะ อันนี้บักเตียงไทยเตะนะ
เตียงยังอยู่
อันนี้บักเตียงไทยพี่น้องบักเตียงไทย เตียงไทยอันนี้บักทั่วตะเดียดเด้อเนี่ยเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งหญ้าพี่น้องเอ้ย คนเอาหญ้าจนหมดเจ้าของจะสิบ่มีตัด พี่น้องเอ้ยปลูกไว้ก็ได้
ได้สองหน่วยหนึ่ง
เอาบักแตงไทยนี่ไปย่างอา เอาบักแตงไทยนี่ไปย่างไปซุปน่ะ บัก
ได้กันตัวติ
บักแตงไทยก็ได้คือกันบักแตงไทยก็สิสุกแล้วเด้อพี่น้องแล้วปลูกพันธุ์ทันสมัยซ้ำตัวเนี่ย พันธุ์หน่วยยาวๆน่ะหวานๆน่ะตัวเนี่ย
มันบ่มีบ่อนน่ะอยู่นั่นทั้งหน้าบ่มันเขี้ยบักแตง
บักแตงไทยเด้อนี่เด้อบักแตงไทยพันธุ์ยาวๆน่ะ
ตั้งมีสองหน่วย
เราบ่ได้ปลูกพันธุ์กลุ่มเด้อนี่เราปลูกพันธุ์ที่ว่าอันเขาเจ้าขาย
ใส่ซุปหน่อไม้นี่หรอกเนี่ย
ขายดีๆนะพี่น้อง
ว่าว่าสิบอกบักเสี้ยนไปซื้อแล้ว
แตงไทยนะจ๊ะ ผู้ใดอยากกินก็มาซื้อน้ำตาเดียดได้อจ้ะเด้อบ้านโนนย่างนี่เรานอนเฝ้าอยู่นี่แหละ เสียบๆอร่อย ใกล้สิสุกแล้วบักแตง บักแตงอีกจักสิบมื้อก็สุก เออจักหน่อยแล้วก็เป็นตัง บักฟักทองแล้วก็ บักฟักทองกับบักฟักทองน้อย
แตงน้อย
บักฟักทองรุ่นน้อยมันก็สิสุกแล้วล่ะนี่ แต่ว่าบักบักบักอือนี่มันมันบ่คือหมู่ดอกมันบ่ค่อยประสบความสำเร็จมันบ่ค่อยจับเนาะ แต่ว่าบักโม่นี่ดกขนาดเด้อบักโม่นี่เด้อพุ่น พี่น้อง บักโม่กำลังแพงเด้อบักโม่น่ะ แม่น
ผู้ชายกำลังปลูก
บักโม่มันแพงเถอะเด้อพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องบักโม่เบิ่งดูพุ่นน่ะ ดกกระดกโพด
ออกคลิปแม่นบ่
ออกคลิป มาซื้อน้ำตาเดียดเด้อแต่ว่าอย่ามาลักของเราเด้อเรานอนเฝ้า ไม่ตุยองมาเก็บอันบักเตียงแต่ว่าเพิ่นเก็บไปขายก่อนหน้านั้นแล้วไม่ มามาเก็บซาโพด น้องอาไปขายเราเรียบร้อย นี่เด้นี่เด้นี่เด้อาหน่วยหนึงน่ะ นี่